คนแบบต่อแถวเข้าไปแบบ เฮ้ย ร้านกาแฟร้านอื่นก็มี ทำไมต้องร้านนี้อ่ะ สั่งเป็น black coffee อะไรอ๋อร้อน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 น่าจะเป็นเล้าไก่ ส่งนอร์เวย์นอร์เวย์เลย ตั้งอยู่ตรงนี้ข้างน้ำตก ไปแบกขยะลงมาทิ้งด้วย ว่า พับแล้วก็ ทิ้งลงนี้เลย ไป ก็ปิด ส่วนตู้นั้นก็จะเป็นอาหารขยะรวมพลาสติก อันนี้ลักไก่นิดนึง เราข้ามถนนแบบไม่ได้ข้ามทางม้าลาย แล้วทำ vlog อยู่ด้วย อ่ะ ต่อว่า มืดไหมเนี่ย กะจะไปแวะร้านกาแฟร้านหนึ่งกับ ตอนแรกจะไปแวะเบเกอรี่ก่อน เดินทางเช้าๆผ่านอ่ะ คนจะเยอะมาก ที่อื่นก็เยอะนะ สนามบินอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เคยไปต่อแถวซื้อเลย ก็คิดว่าเดี๋ยวจะทำ vlog ไปที่นั่นกัน ก่อนอื่นเดินไปขึ้นรถไฟก่อน นี่แดดออก บิ ไบต์อ่านว่าอะไรวะ ต้นแถวน่าจะอยู่ฝั่งนี้ คนที่ทำงานก็จะแต่งตัวแบบเหมือนกันเรียบร้อย ใส่เสื้อสีขาว ผ้าเอี่ยมสีดำ เรียบง่ายแต่ว่าดูดีมากๆ เบเกอรี่เขาจะเติมทั้งวันตลอดตั้งแต่เช้า คนก็เลยแบบ เยอะนะแก อันนี้อร่อย อันนี้ไม่เคยกิน อันนั้นก็อร่อย Hei, ta en colebolle. Og så tar jeg en svart kaffe. Eh, en liten. เขาก็จะกดแล้วก็ให้จ่ายตังค์ตรงโดนไป เก้าสิบเก้าโครนพนักงานยิ้มให้ด้วย นี่เป็น black coffee คือเราจะไม่รีบร้อนนะคะ เราจะไปนั่งกินชิลๆค่ะ กินบ่อยมากตอนเคยทำงานที่ปั๊มน้ำมัน เคยเป็นเด็กปั๊มแล้ว มันจะได้กินอะไรแบบเนี้ยบ่อยมากๆ เดี๋ยวก็ วิ่งไปขึ้นทริกก่อน ทันไหมเนี่ย ต้องไปจอดแล้วนู้นถ้าทริกคันนี้ไม่ทัน รถทริกคันอื่นก็มีเนาะแต่แบบ ขี้เกียจรอ แต่ก็รอก็ได้ขี้เกียจวิ่ง ฉันกำลังก้าวข้ามความกลัวที่ว่าอยู่ดีๆใครจะมายืนคุยคนเดียววะ แต่ว่าถ้ากล้องมันไม่ใหญ่อะแล้วมันไม่ไปรบกวนสายตาคนอื่นหรือว่าไปถ่ายติดคนอื่นมากเงี้ย ก็จะกล้าถ่ายอยู่ ซึ่งกล้องอันนี้โอเคนะ ตอนเนี้ยที่นอร์เวย์มันกำลังจะเป็นช่วงที่นักเรียนจากม.ต้นจะจบการเรียนก็จะมีพวกวัยรุ่นกางเกงแดง วัยรุ่นกางเกงเขียว วัยรุ่นกางเกงน้ำเงินอะไรเงี้ยแต่งตัวกันทั่วเมือง เพราะว่ามันเป็นปีสุดท้ายที่เขาจะฉลองกับเพื่อน แล้วก็แยกย้ายกันไปเติบโตแบบไปเรียนสายอื่นอะไรอย่างนี้เนาะ รถทริกฉันมาแล้ว เด็กคือวุ่นวายมากแบบ สิบห้าคนได้แล้วคนดูแลหนึ่งคน มันเป็นประเพณีที่นี่ว่าเด็กพวกเนี้ยเออขอบัตรจากรุสอะพวกที่ใส่กางเกงสีแดงสีน้ำเงินอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีการแบบอบรมบนรถที่เขาก็จะมีสวนสาธารณะ มันมานอนอาบแดดตรงเนี้ยเวลาร้อนๆแดดจัดๆพาหมามาวิ่งเล่นอะไรเงี้ยคือมีคาเฟ่แบบ local แนะนำ เป็นบ้านเก่า บ้านเก่าที่ทรงนอร์เวย์ นอร์เวย์เลย ตั้งอยู่ตรงนี้ข้างน้ำตก ข้างในก็จะเป็นที่ซื้อกาแฟซื้อวาฟเฟิลซื้อเค้กต่างๆนานา ก็จะมีคนมานั่งเยอะแยะมากมายตรงนี้ มีน้ำตกอยู่ตรงนู้น แต่ตรงนี้ไม่ค่อยสวยนะ จะมีถังขยะ เออ ริมน้ำตกเลยเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยี private school นะคะ ถึงแล้วไปไปเอาอาหารฟรีก่อนโรงแรมโอเคเขาจะมีของเนี้ยมาแจกนักเรียน นักศึกษาไส้แห้งอะไรประมาณเนี้ย มีขนมมาแจกนักเรียนตลอด นี่เป็นล็อกเกอร์โรงเรียน ห้องน้ำเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ ก็มีที่กินน้ำแบบรวดเร็ว ก็จะมีตู้กดน้ำใช้แอปสแกนแล้วก็จ่ายในแอป มีอาหาร มีไมโครเวฟให้อุ่นอาหารอะไรเงี้ย มีเบเกอรี่ ตรงนั้นก็จะเป็นยืมกล้อง ไมโครโฟน ยืมทำหนังทำเพลงอะไรเงี้ย ก็จะเข้าไปห้องนั้น แต่เราเข้าไปเองไม่ได้ต้องมีคนพาเข้าไป เออ เหมือนคนคุมอ่ะ นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นพวกทำหนัง ก็จะนั่ง edit เป็นห้อง edit editing room เราเปิดไว้ เป็นแบบพวก ตรงนั้นจะเป็น เอ่อ โรงหนัง พวกสายหนังอะไรเงี้ย โรงหนังจะมีหนึ่ง หนึ่งโรงถ้วน มีสตูใหญ่ ห้องอัด นี่ก็เป็นสตู สตู นี่ก็สตู แล้วก็มีล็อกเกอร์อย่างหนึ่ง ประตูที่เราจะเข้าก็คือห้องเล็ก จะเป็นแบบไว้อัดร้องอะไรเงี้ย อันนี้จะสตูใหญ่นิดนึง นี่ก็ใหญ่ขึ้นมา สตูหมดเลย มีคนมาเอาโคมไฟฉันไป ไปตามหาโคมไฟก่อน จะมีบัตรของนักเรียนแล้วก็ให้ใส่รหัส ห้องนี้จะเป็น เป็นห้องอัดรวมอัดใหญ่ ฉันมาตามหาโคมไฟของฉัน เอาอันไหนดี เพราะว่าห้องนั้นน่ะมันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่แบบ พอไม่ขยับประมาณสิบนาทีอะไฟมันจะดับ <laughs> เป็นคนที่นั่งนิ่งมาก ไฟมันดับก็เลยต้องการโคมไฟให้ความ ให้ความแสงสว่างนิดนึง แล้วก็เป็นคนที่ชอบ warm light มากๆ โอเค เท่านั้นเท่านี้ แต่เหลือร้านกาแฟที่บอกว่าจะพาไปนะ แต่วันนี้ไม่รู้จะกินกาแฟแก้วที่สองอีกหรือเปล่า ไม่งั้นก็เดี๋ยววันหลังจะพาไปใหม่นะจ๊ะ ขอตัวไปทำงานแล้ว บาย